สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรูปถ่ายหลวงพ่อกวยปี สองห้าสองหนึ่ง กัน ก่อนที่หลวงพ่อท่านจะละสังขารปี สองห้าสองสอง รูปถ่ายรูปนี้ท่านทำแจกงาน ฝังลูกนิมิต ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นไหมครับ ข้างหลังเรามาดูข้างหลังกันก่อน ข้างหลัง จะมี ยัน อะจะปะคะ และข้างล่างก็จะเป็นนาชาลิติ ปั๊มตาวัด ปั๊มมด นะครับ นี่การเริ่มกรอบแบบ แบบเก่าเลย แล้วข้างหน้าก็จะเป็นรูปถ่ายท่านเป็นยันคู่ครับ คือเราดูความเก่าของรูปครับ ขอบทั้งสี่ด้าน แล้วก็จุดที่ยันตุ๊กตา แล้วก็ดูความเก่าของกระดาษ ครับ ความเก่าของกระดาษ ความคมของรูปหลวงพ่ออะไรเงี้ย ครับ แล้วก็มาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็จะเป็นยันแล้วก็ความเก่าของกระดาษ นะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับผม เป็นรูปถ่ายปี สองห้าสองหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ